แชร์ยัง แชร์หรือยังพี่หนอน
ครับมาแล้ว สวัสดีนะครับ เอกเข้ามาแล้ว เดี๋ยวอยู่คุยกันเป็นเพื่อนกันครับไม่เจอกันนานเดี๋ยวคุยกันด้วยนะครับแล้วก็ อาจารย์ชมประจรด้วย เพื่อนฝูงกำลังทำ ช่วงทานอาหารพอดีอาจจะยังไม่เรียบร้อยกันนะครับก็เลยยังไม่เข้ามา แต่ก็ว่า ก็ยังจะให้อยากเข้ามาพูดคุยกันพยายามส่งสื่อสารไป ยังเพื่อนฝูงเพื่อนๆน้องๆพี่ๆทุกคนนะครับให้เข้ามาเจอกันนะครับเก่งครับขอบคุณครับที่เข้ามาครับเก่งได้รับชมกันอยู่ ไม่ทราบเอกยังอยู่ไหมฮะนะฮะ แล้วก็ ถ้ามีอะไรก็ ส่งข่าวมาเข้ามาทางด้านหน้าของไลฟ์นี้ได้เลยครับจะได้พูดคุยกันนะครับ วันนี้ก็คงจะ เป็นการทดลองในช่วงแรกๆที่ว่า เวลาไหนที่เหมาะสมวันนี้ก็ลองทดลองเอาตอนช่วงเที่ยงครึ่งอีกหวังว่าทุกคนทานข้าวเรียบร้อยแล้วประมาณครึ่งชั่วโมง ก็มาพูดคุยกันสัก10นาที15นาทีเพื่อที่ว่า เมื่อ เข้าใกล้ๆจะไป เวลาทำงานตอนบ่ายก็จะได้มีเวลาที่จะไปจัดการธุระส่วนตัวตัวเองได้นะครับ เก่ง สวัสดีนะครับเป็นไงมั่งครับเรื่องเพลงเป็นไงมั่งแล้วก็เรื่องของ <laughs> ที่รบกวนการจะขอว่า เป็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องเพลงจะเอามาใส่ในนี้นะครับในไลฟ์นี่แหละที่จะจัดการ ทำให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นเพราะตอนนี้ยังมือใหม่อยู่ก็อาจจะยังไม่ค่อยเรียบร้อยในการที่จะจัดการอะไรนะครับส่งข่าวด้วยนะครับเก่งว่าเป็นยังไงบ้าง มี ความก้าวหน้ายังไงทำนองเป็นยังไงอะไรอะไรยังไง ก็โพสต์มาฟังกันนะฮะฟังกันจะได้ฟังแล้วมีจุดไหนที่พอจะให้คำแนะนำได้หรือว่า อาจจะช่วยเผยแพร่ต่อไปยังเพื่อนฝูงหรือว่าคนที่รู้จักกันนะฮะก็ส่งข่าวกันเลยมาเลยได้เลยนะครับ ก็ตอนนี้ มันเป็นช่วงของเวลาหลังจากเที่ยง เพิ่งทานข้าวกันมาอาจจะยังไม่มีใครทราบที่จะเข้ามาในจุดที่จะคุยกันนะฮะ แต่ขอพูดคุยไปเรื่อยๆนะครับเหลือเกินเลยครับก็ เมื่อวานก็พูดเรื่องของการที่ ได้มา มีความเจ็บป่วยในเรื่องของการที่ว่าไม่ระวังดูแลตัวเองนะฮะแล้วก็มันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เราต้อง พบกับความเจ็บป่วยต้องพักไป ช่วงหลายปีนะครับทั้งการงานทั้งเรื่องระบบเกี่ยวกับร่างกายทั้งหมดทำให้ กว่าจะกลับมาปกติก็ยังไม่ปกติดีนะฮะตอนนี้ก็ดีขึ้นมากๆแล้ว แต่ในส่วนของก็เราเป็นคนถนัดขวาใช่ไหมฮะถนัดขวาเนี่ยถ้าถนัดขวานี่ก็ มือนิ้วหรือเฉพาะนิ้วเนี่ย มันจะไม่สามารถ เคลื่อนไหวได้รวดเร็วมาก อย่างปกติที่รู้จักกันก็คือเป็นคนเป่าทรัมเป็ตใช่ไหมฮะเป็นนักดนตรีด้านทรัมเป็ตตรงนั้นด้านมือขวานี่จะต้องใช้อย่างรวดเร็วเพื่อที่ทำให้เสียงเนี่ย เคลื่อนไหวสำหรับโน้ตเร็วๆเนี่ยได้รวดเร็วนะฮะก็ ยังไม่เต็มที่ไม่เต็มร้อยฮะก็ยังมีจุดบกพร่อง เวลาโน้ตเร็วๆหรือโน้ตที่มีอัตรา ยากๆขึ้นเนี่ยยังปฏิบัติไม่ค่อยได้ดีนะครับ ก็ต้องพยายามฟื้นต่อไปพยายามกายภาพต่างๆไป ให้มันดีขึ้นนะครับในจุดที่ ได้พูดไปเมื่อวานนี้ก็คือจุดที่ ความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นก็เกิดจากตัวของเราเองเนี่ยที่ว่า หนึ่งการพักผ่อน น้อยไม่ดูแลตัวเองนะครับให้พักผ่อนเพื่อจะได้มีกำลังวังชากลับมาได้ สอง ก็คือของเรื่องของการที่ถ้ามีโรคประจำตัวอยู่แล้วเราต้องใส่ใจพยายามหา พวก ยา หรือที่ตามที่คุณหมอส่งมาให้เป็นตัวอย่างว่าจะต้องทานยาอะไรหรือเมื่อไปรับการตรวจแล้วคุณหมอจัดยาอะไรเข้ามาแล้วก็ควรเอา พวกนั้นนะ ยาต่างๆเนี่ย มารับประทานเป็นประจำนะครับอย่าทิ้งไปคิดว่า ไม่เป็นไรขาดบ้างไม่เป็นไรวันสองวันเป็นไรช่างมันไม่ได้นะครับ ตามที่ เคยประสบมาที่ตัวเองต้องเป็นล้มปุดเจ็บป่วยเนี่ยมันก็เกิดจากการที่ความคิดเช่นนี้ นะครับความคิดเช่นนี้ แล้วตัวการต่อไปแต่ตัวที่สามที่สำคัญคือความ การกิน อาหารหรือเครื่องดื่มหรือสิ่งต่างๆเนี่ยที่เป็นจะทำให้บั่นทอนสุขภาพอะไรเนี่ยครับก็ เป็นสิ่งที่ต้องจดจำให้มั่นเลยครับว่า สิ่งใดที่มีสิ่งอันตรายต่อ ร่างกายคือเช่นพวก ที่เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ที่มีคาเฟอีนมากๆนะครับหรือสิ่งที่ไม่ดีเลยต่อสุขภาพเนี่ย รวมถึงผลไม้ต่างๆนะฮะที่มี ความร้อนมากๆอย่างทุเรียนขนุน นะครับลำไยอะไรเงี้ยเราก็ต้องหยุดเราต้องรู้ว่าตัวเราเนี่ยถ้าไม่ไหวแล้วก็ต้องหยุดครับอย่างที่ ผมพบมาก็คือ จุดที่ตามใจตัวเองตามใจปากอยากกินอะไรก็กินดื่มอะไรก็ดื่มแต่ไม่ได้รู้เลยว่าตัวเองน่ะ กำลังวังชามันมากขนาดไหนนะครับหรือมีอะไรที่ สมควรที่จะต้องรับประทานเข้าไปเพื่อให้ร่างกายมันแข็งแรงนะครับตรงจุดนี้ ตอนช่วงที่ เป็นอาการก็คือว่ามันอ่อนแรงทันทีกล้ามเนื้อไม่ทำงานมือไม้ยกไม่ได้โดยเฉพาะด้านขวา เพราะเราไปสมองตีบด้านซ้ายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะติดมือไม้จะไม่ทำงาน จะ เป็นส่วนของ การสั่งประสาทจากด้านซ้าย มาสู่อวัยวะด้านขวาทั้งขาและมือก็จะอ่อนแรงยกมือไม่ได้ยกขาไม่ได้ ก็พูดง่ายๆก็คือเป็นอัมพฤกษ์โชคดีนะที่เป็นอัมพฤกษ์เพราะว่าอัมพฤกษ์ยังสามารถกลับมาสู่ชีวิตปกติได้ถ้าเราได้ยาได้รับการศึกษารักษาแล้วก็ได้รับ การดูแลการกายภาพ ให้ถูกต้องให้ สม่ำเสมอ แล้วก็ ยา ขาด การรักษา ในทุกๆด้านทั้งยาทั้งกายภาพ ทั้งช่วยเหลือตัวเองในการที่ต้องกลับมา ปฏิบัติกายภาพเป็นส่วนตัวเมื่อกลับไปจากโรงพยาบาลแล้วนะฮะสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งสำคัญที่ทำให้ร่างกายกลับมาได้ แล้ววันนี้ก็อยากจะพูดอีกอย่างก็คือว่า สำคัญมากๆเลย คือ การทำสมาธิสวดมนต์ นะฮะหรือ ปฏิบัติธรรมเนี่ยแหละนะครับจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ย มีโอกาสพักผ่อนทั้งด้านสมองและร่างกายโดยเฉพาะ การสวดมนต์ทำสมาธิเนี่ยจะช่วยได้มาก ที่ 4-5 ปีมานี้ที่หายได้เร็วเนี่ยคิดว่าการสวดมนต์การทำสมาธินี่คือส่วนสำคัญ ที่จะทำให้ ร่างกาย ได้กลับฟื้นกลับมาได้ เป็นปกติ อย่างรวดเร็ว ซึ่งอยู่ขึ้นอยู่กับความอดทนของเราว่าเราจะอดทนไหมถ้าเกิดว่า เกิดเป็นกันมาแล้วเราไม่ท้อถอยเรามีกำลังใจต่อสู้ ให้กลับมาให้ได้อย่าไปคิดว่า เป็น โรคภัยไข้เจ็บแล้ว เป็น เส้นสมองตีบแล้ว ร่างกายหยุดไปแล้วทำงานไม่ได้ เราก็ท้อถอยและไม่ยอมปฏิบัติใดๆทั้งสิ้นเคยพบตอนที่ไปรักษาตัวอยู่ที่ศูนย์สิรินธรนะกายภาพบำบัดก็เจอ คนไข้ เป็นอย่างนี้เช่นกัน มือไม้ แข็งไปหมดเพราะว่ามันอัมพฤกษ์มันต้อง ดัดนะฮะยืดกระดูกยืดกล้ามเนื้อ แขนขาต่างๆให้มันกลับพยายามกลับไปเป็นสภาพปกติที่สุดก็ ไม่ต่อสู้ชีวิตก็ร้อง โกรธ คนที่มาดัดมือให้ดัดขาให้อะไรเนี่ยโอ้ยบอกเจ็บเจ็บเจ็บอย่าทำอย่ารู้ว่าดีแต่ไม่อยาก มันเจ็บมากอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วก็ มาเห็นกับตัวเราว่าถ้าเรา ไม่มีความอดทนไม่มีความมุ่งมั่นเราก็ จะเป็นเหมือนเขาที่ว่า ร่างกายก็จะไม่ฟื้นกลับมาปกติเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็ตอนนี้ก็คือเราจะต้อง ช่วยตัวเราให้มากที่สุดนะครับเหมือนที่พูดว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ตามธรรมะขององค์พระพุทธสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะ อันนี้คือเรื่องจริงๆที่ว่า ถ้าตัวเราไม่ช่วยตัวเราแล้วใครจะมาช่วยเราคนอื่นช่วยเราได้แต่ว่าก็เป็นภายนอกแต่อยู่ที่จิตใจเราจิตใจเราจะสามารถ ต่อสู้ให้กลับมา ต่อสู้กับภาวะต่างๆที่จะมาบั่นทอนกำลังใจหรือจิตใจเราให้ไม่สู้ไม่ พยายามทำให้กลับฟื้นกลับมาได้อย่างเร็วที่สุดนะครับมันเป็นสิ่งที่จะต้องอยู่ที่ตัวเรา สำหรับ เวลาในการที่มาพูดคุยกับพวกเพื่อนๆนะครับก็ยังจะต้องขอปรับปรุงตัวเองหน่อยก็ว่ายังไม่ทราบเวลาที่ชัดเจนนะครับสมมติว่า ถ้าช่วงเวลานี้ยังไม่เหมาะสมเพื่อนเห็นว่ายังติดภาระอะไรยังไม่สมควรจะต้องไลฟ์หรือมาคุยกันนะฮะ ก็แนะนำมาครับแนะนำเข้ามา ทั้งทาง Facebook แล้วก็ทางเพจส่วนตัวเนี้ยว่าควรจะเป็นเวลาอะไรมาก ซึ่งขอขอบคุณที่มีคนแนะนำนะฮะมีเพื่อนๆแนะนำกันว่า ควรจะต้องเป็นเวลาใดบ้างก็มีณเวลานี้ก็มีอยู่คนคิดว่า น่าจะเป็นประมาณ 5 โมงเย็นซึ่งเลิกงานแล้ว ก็ อยากจะถาม ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับช่วยแนะนำว่าเวลาใดที่เหมาะสมที่จะทำไลฟ์อย่างนี้ครับจะได้มาพูดคุยกัน แลกเปลี่ยน ประสบการณ์ ถ้าได้พบอะไรมาบ้างดีบ้างไม่ดีบ้างเสร็จแล้วก็นำมา พิจารณาแก้ไขนำไปเพื่อที่จะ สู่การ ทำให้ คนอื่นๆได้เห็นนะว่าการทำเช่นนี้การปฏิบัติตัวเช่นนี้ดีควรจะทำตามหรือสิ่งที่เราทำมานี้ประสบการณ์ที่ไม่ดีที่มาเล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำ ต้องเลิกเลยนะครับก็อยากจะให้เป็นช่องที่จะมาพูดคุย พบปะ นะสังสรรค์กัน แล้วก็ อาจจะเป็นการช่วง ที่จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้บ้างได้ระบายออกมาได้มาพูดอะไรพูดจาอะไรต่อกันนะครับ ก็จะสบายใจขึ้นโดยเฉพาะผมนี่ตอนนี้มันเข้าวัยเกษียณแล้วนะครับการได้มาไลฟ์ได้อะไรมีคนมาพูดคุยด้วย มันก็มีความสุขนะครับเพราะว่ายิ่งแก่แล้ว สิ่งที่สำคัญคือครอบครัวอบอุ่น เพื่อนฝูง ที่รักกันยังติดต่อกันอยู่นะครับแล้วก็3ได้ทำในสิ่งที่ทำให้สมองเราได้พัฒนาร่างกายเราได้ มีการ ได้ออกกำลังกายบ้างได้มีความคิดบ้าง แต่ก็ง่ายๆก็คือจะทำให้เราไม่ต้องเป็นโรคอัลไซเมอร์นะครับเป็นสิ่งที่จะต้อง พิจารณาแล้วก็ ปฏิบัติให้ได้สม่ำเสมอตลอดเวลานะครับก็มีเรื่องราวมากมายครับตั้งแต่เริ่มเข้าวงการดนตรี แต่เป็นนักเรียนดุริยางค์ที่สวนกุหลาบ ขึ้นมาเล่นวงดนตรีสากลตั้งแต่โรงเรียนสวนกุหลาบแล้วมากระหลอดที่มหาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็ไปเล่นวงสตริงคอมโบนะครับ สิ่งนี้ประสบการณ์ทั้งหมด ประมาณ40กว่าปีเนี่ย50กว่าปีเนี่ยครับ แต่เนี้ยจะมันเป็นบทเรียนที่เราจะต้องเอามา พลิกกลับ แล้วก็พิจารณาว่าสิ่งไหนสมควรไม่สมควรอย่างไรนะครับก็อยากจะเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ประสบการณ์ชีวิตได้ประสบพบมาเนี่ยกลับมาพูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนนะครับทีนี้ จุดที่สำคัญอีกอย่างก็คือ อยากจะให้วิชาความรู้ด้วยครับก็คิดว่าช่องนี้ ตัวเองมีความรู้ในด้านของดนตรีมากอาจจะต่อไป ช่วงสั้นนี้ก็จะเป็นวิชาการสำหรับดนตรีเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ อยากจะเข้ามาเข้าใจดนตรีทั้งเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำคัญคือเรื่องโน้ต เพราะ สมัยก่อนเนี่ยเล่นดนตรีเนี่ยตัวเองเนี่ยเป็นคนโชคดีที่ว่าเริ่มมาอยู่กับโน้ตดนตรีสามารถอ่านโน้ตดนตรีได้ ซึ่งสิ่งนี้สำคัญนะฮะ เพราะว่าเห็นประโยชน์เลยว่า เมื่อตอนไปเล่นที่ในต่างประเทศเนี่ย เราไปโดยเราเล่นกระวง เป็นวงสตริงคอมโบเนี่ยคนที่ไปเล่นสตริงคอมโบอยู่เนี่ย ต่างประเทศรู้ไหมเขาไม่อ่านโน้ตก็คือแม้ว่าทั้งประเทศเราก็เหมือนกันใหม่ๆก็จะใช้วิธีแบบ แกะ แกะแกะคือเป็นตัวๆไปอยู่ในเครื่องมือ แต่ไม่รู้ว่าโน้ตตัวนั้นเป็นโน้ตอะไรอย่างอัตราส่วนยังไงอันนี้ถ้าเรารู้นะครับจะสำคัญมากเพราะตัวผมเนี่ย เมื่อไปเล่นต่างประเทศเนี่ยนอกจากเล่นประจำกับวงดนตรีตัวเองแล้วเรายังสามารถเข้าไป มีรายได้พิเศษในการที่ว่าวงที่เป็น House Band หรือวงประจำที่ ในคลับนั้นนะเขาก็จะจ้างเราเหมือนกันให้ได้เล่น เพราะตอนนั้นที่ไปเนี่ยบอกว่าเล่นทรัมเป็ตนะฮะมือทรัมเป็ต ของวงเขาขาด แล้วก็เลยเข้าไปแทน นะครับ เนื่องจากเราอ่านโน้ตได้ อ่านโน้ต sight reading คือเมื่อมองเห็นโน้ตแล้วเราสามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง นะครับครบถ้วนนี่ก็ถือว่าเป็นวิชาความรู้ที่จะเพิ่มเงิน เพิ่ม ความสามารถของเราเมื่อเพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญคือเราจะมีความ ภูมิใจครับเมื่อไปเล่นต่างประเทศเนี่ยถ้าเราเล่นดนตรีแล้วคนต่างประเทศเขา ชื่นชอบเรา เขาก็เรามันจะเกิดความภูมิใจว่าเราเป็นคนไทยวงดนตรีคนไทยนะ เราสามารถจะเล่นกับเขาได้ ไม่อาย ผมเคยไปเล่นที่สิงคโปร์นะครับตอนไปเล่นสิงคโปร์เนี่ยวง House Band หรือวงที่ประจำเล่นประจำมีวงหนึ่งเนี่ยคล้ายๆเป็นวงที่จะมีนักร้อง มาร้องกับวงเขาด้วยเนี่ยนะฮะ เขายื่นข้อเสนอเลยนะครับ ชวนให้ผมอยู่ต่อ5 ปีที่สิงคโปร์ เขาแต่ผมคิดว่า เรา รักวง รักบ้านเกิดผมคิดว่ายังตอนนั้นยังไม่มีความคิดว่าต้องผจญภัยออกไปขนาดนั้นเรากลับบ้านเราก็มีงานทำเราก็มีเพื่อนมีครอบครัวดีกว่า นะก็เลยกลับมาแต่ยังคิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ไป ร่วมทำงานกันหลายคนแต่จะทยอยเรื่อยๆนะครับที่เข้ามาจะเอาเรื่องราวทั้งการเล่นทั้งอะไรกันมา ที่ไปต่างประเทศมีประสบการณ์ยังไงกับใครบ้างอะไรบ้างนะฮะอย่างณตอนนี้เนี่ยที่เห็นนะฮะเก่งคุณสมศักดิ์เนี่ย เล่นด้วยกันมาแล้วก็ณบัดนี้ก็ยังดีใจครับว่าเก่งยังทำงานในด้านดนตรีอยู่แล้วถ้ามีดนเกี่ยวกับ เพลงหรืออะไรนะครับเอามาแนะนำกันแล้วก็หรือนำมาเปิดให้เพื่อนฝูงจะได้ เห็นว่า แนวทางของงานของเรานั้นมีความเจริญรุ่งเรืองขนาดไหนนะครับวันนี้ก็ ยังไม่เข้าเพื่อนฝูงยังไม่เข้ามามากนักหรือมันอาจจะเป็นเรื่องของระบบในการที่กดให้ติดตามอะไรนี่นะฮะมันยังใหม่อยู่ ก็เลยยังไม่มีใครเข้ามาพูดคุยกันมากแต่คิดว่าวันนี้ จะคงเป็นตัวอย่างไว้แล้วก็จะมีข้อแนะนำเรื่องเวลาอะไรก็ขอแนะนำเข้ามาได้เลยนะฮะทั้งทางเพจทั้งด้านเพจและทางเฟซ นะครับขอก็จะปรับปรุงต่อไปก็ยังไงขอบคุณครับที่เข้ามานะครับชมกัน 4-5 คน เอาเช่นนี้ไปก่อนแต่แล้วจะ คลิปนี้ขึ้นอัพขึ้นที่ ช่องทั้งสองแห่งนะทั้งเพจและเฟซบุ๊กนะฮะแล้วก็ไงก็ติดตามกันเดี๋ยวส่วนเวลาอะไรที่จะ เข้ามาพูดคุยกันใหม่เนี่ยก็จะเริ่ม ด้านแนะเป็นครั้งคราวไปนะฮะเพื่อให้ เป็นประจำไปเพื่อจะมาเจอกันพูดคุยกันนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วก็ พบกันใหม่ครับแล้วจะได้นั้นเวลาจะพยายามมาทุกวัน แต่เรื่องเวลาเนี่ย อาจจะเป็นช่วงเที่ยงครึ่งนี่ไว้เป็นประจำก่อนสัก15 นาทีคุยกันให้หายคิดถึงกันยังไงขอบคุณนะฮะแล้วก็ขอเชิญติดตามทั้งแชร์ทั้งไลค์ด้วยกันแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ